Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราคาร์ดิโอกันที่บ้านด้วยยางยืดค่ะ เน้นเบิร์นไขมันร่างกายส่วนบน upper body นะคะ ด้วย 8 ท่าการเคลื่อนไหวค่ะ ในแต่ละท่าพี่ซิงให้ทำต่อเนื่องนะคะทำท่าละ 10 ครั้งทำจนจบครบ 8 ท่าเราจะนับเป็น 1 เซตค่ะ ใน Exercise Row เคลื่อนไหวแบบที่ 1 ให้ย่อ squat ดึงศอกแนบลำตัวทำต่อเนื่อง 10 ครั้งค่ะ ในท่าการเคลื่อนไหวที่ 2 นะคะ ให้ย่อเข่าเกร็งท้องและหลังล่างล็อกไว้นิ่ง ๆ ค่ะ ใช้แต่แขนดึงศอกแนบลำตัว 10 ครั้งค่ะ และในท่าการเคลื่อนไหวที่ 3 คล้ายๆกับการ straight arm นะคะ ให้งอเข่าย่อ squat พร้อมกับการ straight arm ดึงเข้าข้างสะโพกค่ะทำอย่างต่อเนื่อง 10 ครั้งค่ะ ในท่าการเคลื่อนไหวที่ 4 นะคะ ล็อกหัวเข่าล็อกสะโพก ใช้แต่แขนนะคะ ดึงผ่านสะโพกค่ะ ต่อเนื่อง 10 ครั้ง ท่าเคลื่อนไหวที่ 5 นะคะ ให้ย่อ squat พร้อมกับการดึงข้อศอกขึ้นสูงนะคะ คล้ายๆกับท่า upright row ค่ะทำต่อเนื่องเป็นจังหวะนะคะทำ10 ครั้งค่ะ ในท่าที่ 6 งอเข่าเล็กน้อยนะคะ เกร็งท้องและหลังล่างไว้ค่ะ ในขณะที่ดึงเปิดศอกออกด้านข้างนะคะ ออกแรงดึงอย่ากลั้นหายใจทำเป็นจังหวะต่อเนื่อง 10 ครั้งค่ะ ท่าเคลื่อนไหวที่ 7 นะคะ ย่อ squat row ซ้ายสลับขวาให้ข้อศอกแนบลำตัวนะคะ ซ้ายนับ 1 ขวานับ 2 ทำ10 ครั้งต่อเนื่องค่ะ ท่าการเคลื่อนไหวที่ 8 นะคะ งอเข่าล็อกสะโพกเกร็งท้องและหลังล่างไว้ค่ะ เคลื่อนไหวมือซ้ายสลับขวาอย่างต่อเนื่องค่ะทำ10 ครั้ง 8 ท่าการเคลื่อนไหวคาร์ดิโอที่ไม่ยากสามารถทำได้ที่บ้านและ outdoor ค่ะ ช่วยลดไขมันสะสมบริเวณหลังหัวไหล่และแขนได้ดีเลยค่ะ บ๊ายบาย
You're doing good.